พี่รุดหมดแล้วตรงเนี้ย
เออ
อืม
เก็บเสียงฮันเตอร์
เก็บเสียง เอ็ม เก้า สิจ๊ะ
ผมยิงผีทิ้งกันนะ
ขวานออกชิ้นปะ
เฮ้ยคน คนพี่คนนอนอยู่คนนอนอยู่ ชุดพรางชุดพรางสีเขียว
เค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  แต่มันเห็นพี่อะดิ
ไม่เห็นมันเห็นไม่เห็นมันนอนหันหน้าไปทางนู้นหันหน้าหันไปทางอื่นอยู่ ไอสัตว์เอ้ยผมรัวใส่หัวมันเลยมันไม่ตายมันเจ็บหนักอยู่พี่
จริงไง
เออผมรัวใส่หัวไปสองสามเม็ดอะเมื่อกี้ แต่มันปืนกลไง เอ็ม พี ห้า
ตรงไหนวะ
โกดังนั่นแหละโกดังที่สอง โกดังที่สองจากจากทาง
เฮ้ยหลายตัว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 
ไอตีนั่นแน่เลยผมกำลังวิ่งไป โคตรแม่งเอ้ยเงียบเหลือเกินนะไอสัตว์ เนี่ยไม่มีปืนกลมันสู้ลำบาก
โอ้
แล้ววิ่งไป ตายปะเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายแต่แม่งมันยิงพี่เว้ยเมื่อกี้
ใช่มันเห็นพี่เหรอ
เออ มันมีสองตัวแก
มันเห็นชุดพราง ใส่ชุดพรางสีเขียวเว้ยน่าจะมีรถไอ้พวกเนี้ย หาที่หลบก่อนก็ได้พี่ อะไรของมันฟาร์มง่ายอยู่ แม่งนอนอยู่ไอ้เหี้ยเข้าไปถ้าเป็นปืนกลนะเมื่อกี้น่าจะร่วงหมดนะ ผมอยู่สะพานสะพานแรกแล้ว ผมเอาลูกซองกับพี่ที่ผมวิ่งชาร์จแม่งดีกว่า
มีสองตัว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 
ตัวป่าวิ่ง โอเค แต่ไอตัวไอตัวชุดพรางเขียวเจ็บหนักอยู่พี่ ผมยิงอยู่ยิงเข้าหัวมันเลยอ่ะ
แกว่ามันจะอยู่ตรงไหน
มันอยู่อยู่ตรงกอไม้ ว่าอยู่เข้าน่าจะเข้าหลบข้างในเพราะข้างในมันหลบได้อ่ะ
เดี๋ยวปาระเบิดยัดแม่งเลยไหม มีระเบิดอยู่อ่ะ
มีระเบิดไปแล้ว
มี
น่าจะตีที่ไปเอานี่เปล่าบังเกอร์ข้างบนหรือเปล่า
ถ้าว่าเจ็บหนักนะ
เจ็บหนักจริงผมยิงเข้าหัวเลยพี่ผมเล็งเข้าหัวมันเลยอะ แต่มันไม่ตายไงปืนกลมันรัวใส่ผมอะ แล้วตัวผมมันยืนเต็มๆกันไอ้เหี้ย มันหันหลังอยู่ตอนแรกอะผมก็เลยเข้าไปเอ้าเหี้ยคนนี่หว่า ใกล้ถึงแล้วอยู่เส้นขาว
เห็นวิ่งแล้วเห็นวิ่งแล้วเมื่อกี้
เห็นกี่ตัวเห็นกี่ตัว
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว
ตัวผมอยู่ ผมอยู่ตรงกลางโกดังเลยพี่หน้าโกดังเลย โล่งๆเลยอยู่ตรงโล่งๆเลยถ้ามันยืนมัน
แม่งเอ้ยปาระ
ของเก็บตรงนั้นแหละ
ปาระเบิดติดอีก
เดี๋ยวแท้ๆ มันรู้เลยทีนี้ แล้วมันอาจจะคิดว่าผีระเบิดก็ได้พี่ ก็เสียงมันได้คล้ายกันหมดระเบิดตุ้มต่ำจุบต่ำ ใช่ไหม
มันวิ่งมันวิ่งออกจากโกดังมาแล้ว
รู้หรือเปล่าไม่รู้น่ะ รู้หรือแอบ มันเจ็บหนักอยู่พี่จริงๆผมยิงเข้าหัวมันเลยอะสามเมตรได้อะ ปากแปะแปะแล้วมันรัวเลยผมแต่
แต่ไม่รู้มันจะ
อีกแป๊บหนึ่งน่าจะตาย
เจอแล้ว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 
เจอไหมปืนพกซ้ำมันนี่
เจอแล้วเจอแล้ว
โชว์หน่อยโชว์วิชาลูกซองหน่อย ปาบเข้าหน้าไอ้เงี้ย ผมอยู่หลังเมืองแล้ว
ตาย
สวยชุดเขียวป่ะ ชุดเขียวใช่ไหม
ตายสองตายสองตัว
สวยสวยจัด
อุ้ย
สวยจัดเลย เดี๋ยวผีก่อนนี่
พี่จะแตกแล้วแบงค์
เดี๋ยวผีก่อนเดี๋ยวผีก่อนผมจะได้ถึงแล้ว
มัน มัน
เดี๋ยวผีเลยเดี๋ยวปืนเกียร์ผีไปเลย
มันเจ็บมันมันเจ็บหนักมันเจ็บหนักแบงค์มาเลยเลย มันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก พี่
เมาส์หายไปแล้ว เนี่ยมันเสียงเดินอยู่ข้างๆเลย
แกชื่อแกมาแล้วอ่ะ
ไอ้เฮียแล้วค้าง
ใครยิงมันยิงใช่ไหม
ผมยิงผมยิง ช้าหน่อยพี่
มีแต่สไน
โอ้โหข่วยเอ้ยตายเลย แม่งกระตุกเหี้ยอะไรวะ
เจอกี่ตัว
มันมีตัวเดียวพี่ โอ้โหแม่งใส่ชุดเต็มเลย
แสดงว่าบ้านอยู่แถวนี้เปล่า
ชุดพรางที่เราเนี่ยของเราเนี่ยเสื้อขาวกางเกงน้ำตาลเนี่ย โอ้โห เสียดาย ไม่ก็นานที่ผายเลย แล้วเข้าไปยิงใส่มันแม่งกระตุกอีกไอ้เหี้ย โอ้เจ๋งเจ๋ง ยิงแม่งก่อนแม่งเสือกไม่ตายไอ้เหี้ย เจ๋งจัด
ไอ้ก็ตะตะตะเสียงกลน่ะนะ
เออผมรู้ว่าแต่มันมันไม่ตายอ่ะ แม่งลูกซองยิงใส่ผมสองนัดตายอย่างเงี้ย ใส่เกราะใหญ่แม่งไม่ได้ช่วยเหี้ยแล้วงั้น
ตาย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
รู้ศพยังอ่ะนี่ผมยังโหลดอีกอยู่เลยเนี่ย จ้าชิบหายเลย
โอ้โห ชุดเต็มเลยอ่ะ
มันลื้อชุดฝนมาแล้วหรือเปล่าพี่ พี่เฝ้าไว้เลยตรงนั้นน่ะเฝ้าไว้เลย
มันใส่ชุดอะไร
ผมไป มันใส่ชุดเสื้อขาวกางเกงน้ำตาลชุดพรางอ่ะ ถ้ามันไม่รู้ศพผมก่อนนะน่าจะยิงผมตายไม่รู้ศพเลยแหละ
ไม่ไม่มันพันยาอยู่มันเจ็บไง
แต่ถ้ามันไม่รู้ศพมันก็ผมผมก็จะนอนอยู่ข้างรถอ่ะ
อุ้ยหมาสิบแปด
มาสิบแปดแล้วของผมไม่ มาสิบแปดกับเอเคอยู่คู่กันนะข้างรถอ่ะ
ให้พี่เอาของไป ไปจมอยู่ที่เดียวกันก่อนได้ไหม
แยกไว้เลยพี่จับไปแยกไว้นั่นแหละผมกำลังโหลดนานอะไรวะ โหลดอินอยู่เนี่ยเฮีย ออกแม่งจัด
แล้วตัวแกเอาไงวะเนี่ย
นี่แม่งคอมมันเป็นเฮียอะไรเวลาเร่งเร่งแม่งไม่ไม่ไวอะไรเฮียอะไรเลย โอ้ไป ผมหยุดละ เอา เอาค้างเข้าไปคอมอ่ะ จัด เข้าเฮียอะไรมาแล้วเลย เด้งเฮียอะไรมาอีกวะเนี่ย ผม
โหตรงนี้ศพอย่างเยอะแบงค์
อะไรเด้งออกมาตั้งไหนโอ้โหเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาแล้วว่ะ
คอมไม่ไหวครับ ตั้งแม่ง ผมหยิบแล้วเนี่ย พอแม่งเป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้ น้ำยังไม่หยุดออกมาอีกไอ้เฮีย เกมยังไม่ออกมาเลยพี่ในวันนี้ เข้าไม่ได้แล้วมั้ง เราไม่ออกมาให้กูเลยนะ
มันช่วยกูยากเย็นมากนะเนาะ มันไปอยู่ปีแล้ว
โอเคแม่งไม่ออกมา โอ้ พี่เก็บเลยได้เก็บเลยพี่ผมไม่เข้าแล้ว ตัดแม่งค้างอย่างนี้ เดี๋ยวลม
เยอะจังอะ
ผมแม่งกาที่ผ่าน พี่ผมไปส่งเมียกันนะพี่
โอเคโอเค